สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Zooyhey
News
ทางช่องจุ๊กรูทีวีนะครับกับผมวงศกรจังวัฒนกุลละ
กับผมธนบูรณ์เฮงสุวรรณครับ
วันนี้นะครับเราก็จะไปติดตามผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาล 2011-2012 กันเลยดีกว่านะครับผลจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันดีกว่านะครับ จบจากข่าวกีฬากันแล้วนะครับคุณธนบูรณ์ครับช่วงนี้นี่มีข่าวอะไรที่น่าสนใจมากครับ
มีครับปัญหาโลกร้อนครับ
โลกร้อนนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์ครับการตัดไม้ทำลายป่าการไม่ประหยัดพลังงานนะครับ มลพิษทางรถยนต์นะครับการเผาขยะ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรต่อประชาชนบ้างครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามีนะครับรายงานจากคุณธนกรบุตรทองมาให้ชมครับ
คุณนะ
สวัสดีครับ คุณวงศกรคุณธนบูรณ์วันนี้นะครับ ผมได้มาลงพื้นที่นะครับเพื่อมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของชาวบ้านนะครับ เรื่อง การเกิดภาวะโลกร้อนนะครับครับ เราจะไปตามไปดูกันครับ ว่าชาวบ้านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับ โลกมันร้อนนะครับ มันส่งผลกระทบยังไงต่อคุณในตอนนี้บ้างครับ
ผมครับ คือตอนแรกผมใส่สูทกวาดพื้นครับ แต่ตอนเนี้ยผมร้อนมากจนผม เหงื่อออกเต็มตัว ผมจะอาบน้ำครับตอนเนี้ย
อ๋อเหรอครับแล้วคุณทำงานกิจวัตรอย่างนี้เป็นประจำวันเลยครับ
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อครับต้องเสาร์อาทิตย์ใส่สูทกวาดใช่ไหมครับครับจากที่เราเห็นมานะครับ
ครับ
ชาวบ้านคนนี้นะครับ เคยใส่สูทกวาด กวาดขยะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนแปลงครับเหลือแค่เสื้อผ้าตัวไม่กี่ชิ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ นี่เป็นปัจจัยหลักครับที่เกิดภาวะโลกร้อนครับ
ขอบคุณคุณณกรบุตรทองมากนะครับ
ครับเราดูผลกระทบจาก ชาวไทย นะครับเดี๋ยวเราไปดูจาก ชาวจีนบ้างครับที่เขาเป็นเมืองหนาวเนี่ยเขาจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
เชิญพบกับคุณวชิรวิทย์จิตสุภลักษณ์ครับ
สวัสดีครับคุณวงศกรและคุณธนาบุญตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ อากาศประเทศจีนตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ ผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าคนประเทศจีนจะรู้สึกยังไงกับภาวะโลกร้อนตอนนี้ครับนี่ฮาว
你好，
ว่าชื่อคนหรอ
My name's
เราเริ่มนะ
还是个的啊，
เออใช่
啊，行，我走，走，这个
ตัว โอเคเย่
Yeah,
ใช่
I
ใช่
啊。
เขาบอกมานะครับว่าประเทศจีนตอนนี้ร้อนมากหิมะ
结论。
ไม่ตกแล้วครับไปตกไทยมาเลยบ้างเหนือโอเคครับเราส่งกลับไปที่คุณวงศกรนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์จิตสุภรัตน์มากนะครับ
รู้ไหมครับเนี่ยว่า นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ผลกระทบจากประชาชน แล้วรู้ไหมครับว่าผู้ที่เขาประกอบอาชีพเนี่ย เขาได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่สำหรับตัวผมผมไม่ร้อนเลย เพราะผมอยู่ในห้องแอร์
อากาศร้อนทำให้คนไม่อยากจะกิน
ก็อากาศข้างนอกมันร้อนเลยทำให้เราต้องเข้ามาอยู่ในร้านเกมเพราะว่าข้างในมันแอร์มันเย็น
ว่า ลงจากบ้านไปเข้าบ้านทีไรเมียด่าทุกทีว่ามันร้อนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากให้ดีน่ะ เวลาจอดรถให้ดับเครื่องดีกว่า
อันนี้ก็เป็นรายงานทั้งหมดนะครับ ที่ทีมงานของเราได้ไปสัมภาษณ์ ประชาชนที่ประกอบอาชีพที่ได้รับผลกระทบมานะครับ
ครับผม นะครับ แล้วเรารู้ไหมครับว่าการแก้ปัญหาเนี่ยจะแก้ยังไง เดี๋ยว เราไปสัมภาษณ์จากวัยรุ่นในยุคนี้กันดีกว่าครับ ว่าเขาจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
ผมหัสดินเสวิไลนะครับ เราอยู่ที่นนทบุรีติวานนท์27 ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์การรับมือของ เด็ก วัยรุ่นแถวนี้นะครับ ว่าเขารับมือกับปัญหาโลกร้อนกันยังไง เราลองมาชมกันสวัสดีครับ คุณมีวิธีการรับมือ จากสภาวะโลกร้อนนี่ยังไงครับ
ผมครับพี่
ครับผม
ผมก็ เขาตอบเหมือนคนอื่นมันก็ช้ามาเนี่ย คนอื่นเขาตอบอะไรปลูกต้นไม้ ผมไม่ใช่แนวผม ผมทำไรผมก็ ใช้ถุงผ้า แต่ไม่ใช่นะถุงยางก็ถุงยาง ครับผมว่าเชื่อไม่เยอะหรอกผมมันเด็กเด็กบอดไม่ใช่คนรักโลก แค่แพ้ ถ่ายอะไรเนี่ย
โอเคครับ นี่เป็นการสัมภาษณ์ของเด็กวัยรุ่นนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณคุณหัสดินแสงวิไลมากครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเสียงจากวัยรุ่นในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสียงจากการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่กันบ้างครับ
วิธีแก้ปัญหาโลกร้อนนั้นจะต้องรณรงค์ให้ ประชาชนเข้าใจในทรัพยากรธรรมชาติ และรู้จักการ ประหยัดในการใช้พลังงาน จากการที่เราใช้พลังงานในอดีตอย่างต่อเนื่อง และเป็นการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย แล้วไม่รู้จักการนำ เอาวัสดุที่ใช้มารีไซเคิล ดังนั้นการใช้พลังงานในปัจจุบันนี้มัน ใช้ โดยสิ้นเปลืองและไร้เหตุผล พอสมควร ก็ควรจะรณรงค์และให้ ประชาชนได้รับความรู้และการศึกษาทางด้าน ทรัพยากรธรรมชาติให้มากขึ้น ดังนั้นทรัพยากรส่วนที่ เหลืออยู่นี้เราควรจะพัฒนาหาพลังงานใหม่ๆ ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจัยสำคัญเนี่ยคือ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้ เราได้ถูกนำมาใช้ แล้วเราไม่ได้ ปลูกป่าทดแทน เราตัดไม้ทำลายป่ากันมาก แล้วเราก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มเติม
ทีนี้เราก็ได้รับความรู้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นนะครับ แล้วเราก็ได้รู้วิธีการแก้ปัญหาที่มาของสาเหตุนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคุณวงศกรพอจะเข้าใจนะครับ
อ๋อผมก็เข้าใจแล้วครับ เกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนว่ามันผลกระทบร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอ ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่ทางรายการ Zooyhey
News
ทางช่องจุกรูทีวี เวลาเดิมครับ 25 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
Never feared for anything. Never shamed, but never free.
อากาศดีจังเลย
หนึ่งรอหนึ่งฟิล์มหนึ่ง action
สวัสดี
เอา
อะไรของมึงเนี่ย อะไรมาสวงสวรรค์ ดีเลยเหรอ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ นี่เป็นการสัมภาษณ์ของเด็กวัยรุ่นนะครับ
เนี่ยแหละครับตัวผมอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
เนี่ยบอกผม บายผ่าน เป็นต่อ
So much to say, but you're so far away. Plans of what our futures hold. Foolish lies of growing old. It seems we're so invincible. The truth is so cold.